วันนี้เราจะโทรไปแกล้งคนรู้จัก คนแรกผมขอโทรหาพี่ตั๊กดีกว่า
อ่ะพี่ตักก็ได้
เอาว่ามาพี่หลับยัง
ตื่นแล้วเนี่ยว่ามาครับผม
พี่เมื่อกี้ผมทะเลาะกับเมียแล้วผมจะเอาโทรศัพท์มันออกมาด้วย
น้องเป็นไงบ้างวะ
ผมอะขับจักรยานมาใช่ไหมพี่ผมก็รีบปั่นมาผมโมโหอะปั่นปั๊บเสียงไม่ดังแป้ว
อ่า อืม เดี๋ยวกูไปหามึงดีกว่าแจ๊สไอ้เหี้ยไม่เอา
ไม่ใช่ พี่ ไม่เดี๋ยวผมเข้าบ้านแล้ว
มันดึกแล้วไอ้เหี้ยไม่เอาแล้วมึงไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่พี่ฟังไม่พี่ ไม่พี่ฟังผมก่อนเป้รัก
หนึ่ง
เฮ้ยเป้
เอาแจ๊สเองเหรอเอ้ยว่าไงแจ๊ส
เป็นไงบ้างมึงทำอะไรอยู่วะฮะ
เฮ้ยมึงมีอะไรปะวะเนี่ยโทรมาเนี่ยจริงปะเนี่ย
ไอ้เป้กูไม่ได้เข้าบ้านไอ้เหี้ยทะเลาะกับเมียแหละเมื่อกี้กูไปขับรถเหยียบแมวมาไง
เฮ้ย แจ๊ส
ฮะ
มึงกวนตีนแล้วแหละ
ไม่กวนตีน
เดี๋ยวก่อนแล้วกูเลือกตามไม่ทันสัตว์แล้วมึงไปโดนตัวไหนมาเนี่ยไอ้เหี้ย
บ้าไอ้เป้กูไม่ได้เล่นใหญ่
ยังไงวะ ไม่ใช่กูหมายถึงว่ามึงเป็นอะไรตอนนี้กูงง
ทะเลาะกับเมียกูออกจากบ้านมากูขับจักรยานมาคันเดียวแล้วกูไปขับรถทับแมวใช่ขับรถแมวก็ตายนะ
อ้าว แมวมันโดนทับได้ด้วยเหรอ
ใช่ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมกับรายการ
ไอ้
ที่ทุกคนจะต้องสนุกสนานนะครับผมกับรายการ YouTube เป็น YouTube Family นะครับผมกับพวกเรา ที่อยู่ตรงนี้ให้ทุกคนมีความสุขครับกับรายการไอ้แจ๊สคุณแจงไม่ทำอ่ะ
เขากูง้างสองรอบแล้วอะ
มึงต้องดูจังหวะนี้มึงต้องดูจังหวะคนหลีดดิ
จังหวะนี้มันเหมือนจังหวัดไหม
อ้าวพบกันอีกแล้วนะครับผมกับฮะ เปล่า ไอ้เหี้ยคุยอะไรคุยจะรู้เนี่ยโอ้ยเดี๋ยว มานี่
โอ้
ดูนี่โอ้โห
โห
ไอ้สัตว์ตั้งแต่อยู่กรุงเทพใส่ชุดนอนทำไมถึงซื้อชุดนอนเพราะไอ้ผมเลย
อยากได้
อยากได้เขาไม่ได้อยากดูแพงนะใส่ชุดนอนอ่ะเด็กพวกสายมอไซค์อ่ะเขาก็จะมีชุดแบบนี้ถูกป่ะ
ใช่เหรอ
ใช่พี่
สมัยก่อนอยู่อ่างทองใส่ชุดแบบไหนเหมือนที่มาป่ะใส่เกงบอลตัวเสื้อ
ใช่พี่ใช่เลย
อ่ะใครยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวจะมีภาพเล็กๆให้ดูนะคะว่าตอนแรกที่พี่หงมาอยู่กับพี่แจ๊ดอะสมัยนั้นเป็นยังไง
จากเด็กคนหนึ่งที่แบบว่าดูไม่มีอะไรใครจะไปรู้เขาจะมากวนส้นตีนผมในวันนี้นี่ดูนี่จากเด็กธรรมดาเสื้อบงเดี๋ยวนี้เป็นไงคุณหงมีชุดนอนแล้ว
อันนี้พี่นั่งทำอะไรอยู่
กูน่าถามมึงอะนั่งทำอะไร กูนั่งทำงานทำอะไรอยู่หน้ามึงอะดูอะไรเหมือนมาใส่ทีวีบ้านเขาดูอะ มึงไม่ใช่ตลกแค่ตอนนี้นะตอนนี้มึงก็ตลก อ่ะแค่นี้พอไปนอน
ไป
ให้เขาไปชื่นชมชุดนอนเขาก่อนวันนี้เรามีอะไรจะมาให้ทุกท่านดูคือคอนเทนต์เนี้ยเราคุยกันไว้นานแล้วแล้วเราก็ไม่ได้ทำสักทีเราเนี่ยจะโทรไปแกล้งคนรู้จักช่องเราจะไม่ค่อยได้ไปแบบไป collab ใครเท่าไหร่จะไปก็ต่อเมื่อแบบไปโดยบังเอิญหรือว่าคนรู้จักไม่ได้มุ่งที่จะไปหาใครอะไรโดยตรงแต่วันนี้เราก็จะโทรหาคนที่เราสนิทแต่การโทรศัพท์ของเราในวันนี้นะฮะเราจะโทรไปขอตังค์ผมจะมีกลยุทธ์ในการขอตังค์ของผมแต่ละคนก็ยอดเงินอาจจะไม่เท่ากันนะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเงินน่ะที่เราได้ทั้งหมดไปทำบุญครอบครัวยากไร้นะฮะซึ่งก้อนนี้เราจะมอบให้กับครอบครัวเราเป็นครอบครัวแรกนะฮะเราจะสลับกันโทรนะ คนแรกผมขอโทรหาพี่ตั๊กดีกว่า
อ่ะพี่ตักก็ได้
เอาไปบ้าก่อนเดี๋ยวดูอาการแต่ละคนว่าเป็นยังไงในระหว่างทางผมอาจจะแกล้งอะไรก่อนด้วยนะกว่าก่อนจะรู้ว่าเป็นผมอะ
ไม่ต้องไปบอก
มึงไม่ต้องเสือกหรอกกูจะทำอะไรอะกูจะทำเหี้ยอะไรก็ไม่
ไม่ มึงบอกว่ากูไม่ขัดมึงเลย
มึงขัดน้ำขาดนะมึงไม่ได้ขัดสร้างสรรค์นะเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวก่อนระหว่างทางรู้แล้วรู้แหละก็ยังคนดูก็ยังไม่รู้มึงอะรู้แม่งเฮ้ยกูถ่ายคนเดียวดีกว่าปะ เดี๋ยวโทรหาใครดีเป้รักไหม
เดิน
ว่าไงแจง
แผ่น
เฮ้ยเป้
เอาแจ๊สเองเหรอเอ้ยว่าไงแจ๊ส
เออเป็นไงบ้างมึงทำอะไรอยู่วะ
อยู่สมุยไว้คุยได้
ทำอะไรสมุยอะ
ถ่ายรายการเพื่อนมีอะไรเปล่า
เปล่าโทรหาเฉย
นี่มึงอยู่สมุยใช่ไหมแจ๊ส
ไม่กูไม่ได้อยู่สมุยแต่กูทำธุรกิจที่นั่น
อ้าวแล้ว อ๋อ
กูทำไอ้นี่ไงบริษัทแบบให้ลิงที่นู่นเป็นไลน์แมนส่งมะพร้าวอะไรเงี้ยกูทำอยู่
เดี๋ยวมึงพูดเล่นมึงพูดจริงไม่ได้กูตามไม่ทันไอ้สัส
ช่วงนี้สบายดี
ไปดีเลย
ทำเพลงทำอะไรไหมช่วงเนี้ย
ทำเพลงก็เพิ่งออกเพลงชุดใหม่ไปนี่แหละชื่ออัลบั้มว่าบิ๊กเว้ยแต่ก็ไม่ดังเหมือนเดิม
เฮ้ยเป้มึงดังสำหรับกูเสมอมึงคือบ๊อบดีแลนเมืองไทยสำหรับกูเสมอ
เย็ดโดตอนนี้กูเปลี่ยนไปเป็นแนวอิเล็กทรอนิกส์แล้วเดี๋ยวส่งให้ฟังเฮ้ยมึงมีอะไรปะวะเนี่ยโทรมาเนี่ยจริงปะเนี่ย
ฮะ ไอ้เป้เอาจริงมึงมีสักทีตังค์สักพันมั้งวะ
เฮ้ย แจ๊ส
ฮะ
มึงกวนตีนแล้วแหละ
ไม่กวนตีนกูจะขอตังค์พันหนึ่งจริงๆไม่มุกเลย
1,000ให้ได้อยู่แล้วสบายเลย
กูไม่ได้เข้าบ้านไอ้เหี้ยทะเลาะกับเมียละเมื่อกี้กูไปขับรถเหยียบแมวมาไง
เดี๋ยวก่อนแล้วกูเลิกตามไม่ทันสัตว์แล้วมึงไปโดนตัวไหนมาเนี่ยไอ้เหี้ย
บ้าไอ้เป้กูไม่ได้เล่นใหญ่
ยังไงวะ ไม่ใช่กูหมายถึงว่ามึงเป็นอะไรตอนนี้กูงง
ทะเลาะกับเมียกูออกจากบ้านมากูขับจักรยานมาคันเดียวแล้วกูไปขับรถทับแมวแมวยามพวกไงไหนๆแมวผมตายแล้วคุณก็เอามาพันแล้วกันใช่ขับรถแมวก็ตายเนี่ย
อ้าว แมวมันโดนทับได้ด้วยเหรอ
ใช่
โอเคแจ๊สได้อะส่งเลขบัญชีมาเดี๋ยวกูโอนให้
นี่กูถ่าย YouTube อยู่
ไอ้สัตว์ไอ้กูชิบหายไอ้เหี้ยกูจะบ้า ไอ้แจ๊สไอ้ชั่ว
เพราะปกติกูไม่เคยโทรหามึงใช่ไหมแล้วมึงก็เลยบอกมึงกูเป็นไรปะเนี่ยกูจะรวบรวมเอาเงินเนี่ยไปทำบุญกัน
ไอ้ จะไปให้แมวเหรอ
ไม่ใช่แมว
เลยเป้ถามจักรยานมันชนแมวได้ด้วย คิดถึงนะเป้
เอ้ยคิดถึงเหมือนกันติดตามเสมอนะ
เออ
ได้เพื่อน support เสมอนะ
เออ
ทะเลาะกันแบบตลอดเวลากูขำตลอดเลย
ได้เพื่อน
เดี๋ยวโอนให้ที่ไหนส่งมานะ
เดี๋ยวกูส่งไปในข้อความนะเลขบัญชี
โอเคคุณนายครับ
take care ขอบใจ
ครับ
บ๊ายบายครับ
มากขอบใจมากขอบใจมาก
บ๊ายบายครับ
มึงเป็นอะไรวะ ต่อไปก็เดี๋ยวผมต้องหานี่ตลกกำลังแรงนายคอมเมดี้
แล้วรู้ได้ไงว่าแรง
แรงดิมันก็แรงแถวเวิร์กพอยต์แหละที่อื่นไม่รู้
จ้าจ้า
เออนาย
ครับพี่
แล้วมันทำอะไรอยู่เนี่ย
อยู่บ้านดิจะไปทำอะไรล่ะ
แล้วพรุ่งนี้ไปไหนอ่ะ
พรุ่งนี้ไม่ได้ไปไหนพี่พรุ่งนี้เดี๋ยวพาแม่ไปฉีดยาตอนบ่ายพี่ให้ผมไปไหนพี่ว่างเลย
ไม่ใช่ถามมึงดูเฉยๆไอ้นายพริกแกงแม่มึงอ่ะเขาทำขายหรือเขาทำอะไรวะ
คือผมมันจะทำขาย
อ๋อกำลังจะทำขายใช่ไหมพริกแกงอย่างเดียวเหรอที่จะทำอ่ะ
หนูจะทำพริกแกงก่อนพี่จะลองก่อนไงคือใจจะลองแกงก่อน
ไอ้นายมีสัก2,000ไหมวะ
2,000พี่จะคุยกับผมพี่พูดเรื่องเงิน 2,000 พี่พูดเลยพี่เข้าใจป่ะ
กูก็กลัวมึงไปพูดอย่างนั้นเลยเนี่ยมันก็ไม่ดีใช่ปะล่ะกูจะเอาเงินไปทำบุญไงมึงมี2,000ไหม
มีได้เลยทำบุญอะไรอะไปทำบุญที่ไหนพี่ก็ไปทำ
โอนเลยได้ไหม
เหมือนพี่รีบแบบ
ไม่กูจะรวมวันนี้เลยไงทีเดียวเลยไง
เอาวันนี้เลยเหรอ
วันนี้เลยโอนเลยเดี๋ยวพี่แจงทิ้งเอาเลขบัญชีไปให้มึงแล้วกันนะ
ได้โอนไปให้เลย
เออได้เดี๋ยวได้ทำบุญกันแต่เกลขอบใจมาก
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบใจมากน้องเลย
ครับผม
ไอ้นายช็อตเลย
แล้วมาถามว่าพี่ก็บอกเลยก็ได้พี่ไม่ต้องมาชวนผมคุยเรื่องพี่ตูหรอก
ไอ้ พี่บอยบอย AF
มันคือความเหงา ที่ก็กินใจ
เหงาต่อไปแล้วกันกูไม่โทรแล้ว ต่อไปก็เป็นของแจงนะ
อ่ะของแจงโทรหาเพื่อนละกัน EM อ่ะ
เพื่อนอีแจงอ่ะมันเป็นนักข่าวมันให้ยืมอยู่แล้วแต่ถ้าขอน้อยมันจะงงว่าขอทำไม
อ่ะเดี๋ยวรอดูเอฟเฟกต์ของพี่เอ็ม
ว่า
ทำไรอ่ะ
นั่งกินโยเกิร์ต
นี่มึงไปไหนมา
ไปวิ่ง
คนอย่างมึงวิ่งด้วยเหรอวิ่งราวผู้ชายอย่างเงี้ยเหรอแล้วมีเรื่องอะไรจะเมาปะ
กูก็ไปวิ่ง เมาอะไร
ก็มึงชอบนินทาคนอื่นกูก็อยากรู้
วันนี้มาไม้ไหนเนี่ย ไม่เนียนเลย
ไม่ใช่จะถามว่ามึงมีเงินสัก10,000ปะ
เอาไปทำอะไร
ก็ว่าจะเอาไปทำบุญ
ทำบุญอะไร ทำบุญอะไรวะ
ก็เนี่ยว่าจะทำ
ยืดเยื้อมากอีสัตว์อีเอ็มเอาตังค์มา1,000กูจะทำบุญมึงโอนตังค์มา1,000กูจะให้มันโทรแกล้งมึงให้ชวนคุยนู่นคุยนี่แล้วสรุปขอตังค์หมาไม่แดกแกล้งคนไม่เป็นเลย
แค่น้ำเสียงโทรมาก็แปลกแล้ว เป็นไรปะเนี่ย
โอนไม่โอน
โอน
สรุปอีเนี่ยเป็นแสนเป็นล้านก็โอนให้โอเคอีเอ็ม1,000นะ
เออ
โอเคอีเอ็มแกล้งยาก
EM คือ
นี่แต่เหยื่อนี่เหยื่อคนนี้ง่าย
โทรมาแล้ว3 รอบ
ทีนี้เป็นพี่บอยต่อเลยนะ
อืม
ดีครับ
พี่บอยแจ๊ด
ว่าไงครับผม
ทำอะไรอยู่พี่
จะชวนกินเบียร์เหรอ
ไม่ได้ชวนโทรหาเฉยๆพี่บอยทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็นอนดู YouTube
ดูของตัวเองไงดูให้ยอดขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
เอาแล้วแต่มึงสะดวก
นี่พี่บอยแล้วเจ๊เขาท้องอ่ะนี่จะโทรมาถามเรื่องนี้แหละ
ใช่ครับตื่นเต้นมาก
แล้วเมียพี่แบบเป็นไงเถียงอะไรกันเรื่องแบบจะวางลูกอะไรยังไงมีไหม
ไม่ค่อยนะเพราะพี่ก็แล้วแต่เขาอะสู้อะไรเขาไม่ได้หรอก
ทำไมสู้ไม่ได้คือ
ขี้เกียจหาคำศัพท์ใน Google ไง
อ๋อเถียงกับเมียทีก็ต้องไปอ่านศัพท์ทีฮะ
<laughs> มึงต้องการอะไรจากกูไอ้แจ๊ด <laughs> โอ้ไม่เคยโทรหากูเลยเนี่ย
ไม่ใช่ก็โทรหาเฉย ก็คิดถึงผมไม่ค่อยโทรหาใครบ่อยพี่มีสัก2,000ไหม
มึงจะเอาไปซื้อเบียร์
ไม่ใช่ไม่ได้ไปซื้อเบียร์ผมทะเลาะกับเมียไงเมื่อกี้ผมเสือกหยิบผิดเอาโทรศัพท์เมียมา
<laughs> ไอ้แจ๊ดไอ้เหี้ยมึงเอาตรงๆกูงงไปหมดแล้วเลย
เนี่ยตอนนี้ถ่าย YouTube อยู่จะเอา2,000เนี่ยไปทำบุญ
อันนี้มึงถ่าย YouTube อยู่เหรอ มึงนี่คนเหี้ยนะกูพูดตรง
ถึงจะเราจะเฮี้ยแต่ว่าเราไปทำบุญกันไงผมมาขอ2,000เนี่ยพี่ให้ได้ไหมล่ะ
อ่ะกูให้มึงเลยโอ้โหแล้วกูก็พูดเหี้ยมากเลย
ฝากช่องหน่อยฝากช่องตัวเองหน่อย
กู ไม่ฝาก
ช่องแบดบอยนะฮะช่องแบดบอย
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
โอ้หญิงด้วยยังไม่ดังนะหญิง
ชอบคนน้อยๆแต่แบบว่า
โอ้ไปอยู่กับนุ้ยเชิญยิ้มไป ชอบคนน้อยๆอ่ะ
อันนั้นก็น้อยเกิน17 คน
ได้พี่บอยขอบคุณมากพี่เดี๋ยวผมส่งบัญชีไปในข้อความนะ
ได้ครับพี่แจ๊ด
ได้พี่ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
แจ๊ดแล้วกูถามหน่อยเหอะไอคอนเทนต์มึงเนี่ยนะแต่ละอย่างเนี่ยนะมึงพากูเสียเงินตลอดเนี่ยนั่งโทรมาจนเครื่องร้อนอ่ะกูจะเสียค่าโทรศัพท์อีกเท่าไหร่
มึงบ้าหรือเปล่านี่เอาเบอร์เดิมเนี่ยไปเปลี่ยนโปรมารู้จักฟินนะ
รู้จักดิตอนคืนก็ฟินทุกคืนอะ
ไม่ใช่ตอนกูดูดนมมึงคนละฟิน อันนี้นะบอกให้สมัยก่อนเนี่ยฟินเนี่ยอาจจะไม่คุ้นชื่อเมื่อก่อนนะเขาชื่อว่า Line Mobile เป็น digital mobile service ที่แรกนะของประเทศไทยและที่สำคัญนะสัญญาณเนี่ยเขามีครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศจะอยู่ไหนก็ใช้ได้เฉลี่ยเดือนนึงเนี่ยตกแค่วันละไม่ถึง10 บาทนะแล้วก็เวลาจ่ายเนี่ยจ่ายครั้งเดียวจบไงไม่ต้องแบบเติมไปเติมมาแล้วก็รวมๆแพงกว่าอีก
อย่างนี้ครอบคลุมไปถึงจังหวัดอุบลไหมอ่ะ
โอ้โหครอบคลุมถึงอุบลครอบไปถึงโคตรเก้าสักราชมึงเลยแหละคุ้มมากๆสำหรับแพ็กเกจสุดคุ้มกับซิมฟินโมบาย
ยังไงต่อ
อ่ะก็เฉพาะเดือนนี้ฉลองครบรอบ2 ปีนะโปรดีเบิ้ล2 เท่าแค่สมัครแพ็กเกจนะฟินแม็กเพียง279 บาทต่อเดือนเน็ต max speed ครับมาแบบปีดปัดปาจากปกติ80 กิกเบิ้ลให้ไปเป็น160 กิกแถมสลับใช้เน็ตแรงสมมุติว่าเราใช้อยู่นะ160 กิกเราอ่ะมันหมดมันก็จะสลับเป็นเน็ตแรงให้10
มันหมด
เมกะไบต์แบบไม่อั้นเลยนะแล้วก็โทรฟรีทุกเครือข่ายจากปกติ300 นาทีเบิ้ลให้เป็น600 นาทีคุยกันสายไหมเลย
แจ๊ดแต่ว่าเบอร์แจงอ่ะมันเป็นเบอร์มงคลอ่ะแจงไม่อยากเปลี่ยนเบอร์แจ๊ด
ไม่เป็นไรก็นี่ก็ใช้เบอร์เดิมเหมือนกันมันก็ใช้เบอร์เดิมได้ก็คือเราก็ใช้
อ๋อแต่แค่เปลี่ยนโปรเฉยๆใช้โปรนี้กับฟินโมบาย
นั่นแหละแล้วทุกอย่างนะอยากจะทำมาทำผ่านเว็บได้สะดวกเลยนะถ้าสงสัยก็ทักไปถาม chat support ได้เลยนะครับผมที่เว็บของเขาเลยตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะหรือจะติดต่อ call center โทรได้ทุกวันเลยตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นที่เบอร์ 02 202 8585 เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ finmobile.io และพิเศษมากกว่านั้นนะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ของเรานะเราจะแจกโค้ดให้200 คนแรกเท่านั้นก็ดูรายละเอียดกันใน description box ตรงนี้นะครับผมก็จะได้ส่วนลด 50% ในรอบบิลแรกสำหรับคนที่มาไม่ทัน200 คนแรกใส่โค้ดคำว่า JAZZ ก่อนชำระรับไปเลยครับส่วนลดโปรเพิ่ม 10% ในรอบบิลแรกโปรนี้ได้ทั้งเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็ย้ายเบอร์เดิมจากเบอร์เดิมนะอย่างที่ผมทำเนี่ยเบอร์เดิมมาใช้ฟินโมบายแถมไม่ต้องติดสัญญาอะไรเลยนะซื้อซิมเองง่ายๆที่ finmobile.io ส่งซิมฟรีถึงบ้านครับ
และที่พิเศษกว่านั้นเมื่อกี้มึงโทรหาใครคนละ
พี่บอยเหมือนเขาจะเอาเงินมาให้ที่บ้านนะมีน้องมาบอกคือเขาอยู่บ้านใกล้ผมแล้วเขาก็เอาเงิน
อะไร มึงเอาอะไร
<laughs> เอาตังค์ให้ 2,000 อู้นี่เราติดหล่อมากเลยอยู่บ้านชุดนอนก็ต้องหล่ออย่างนี้เลยเหรอ แล้วไง 2,000 อ่ะนี่จะเอาเงินมาให้หรือว่าจะมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น
กูแค่จะมาถามว่ามึงต้องการอะไรจากกู
ก็ 2,000 เนี่ยจะเอาเงินไปทำบุญ
มึงจะไปกินเบียร์แหละกูรู้
ไม่มี
อ้าวใครจะไปรู้ล่ะ
ฮะ
งานน้อยด้วยช่วงนี้มึงอะ
นี่ไหวไหม
อุ้ยสวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
เด็กเปลี่ยนถ่านไอเปลี่ยนถ่านไฟ
อ๋อ โอ้ผมเลยลืมเคารพเลย <laughs> ขอโทษขอโทษ
เออใช่ อันนี้ต้องเคารพทุกคนเพราะเป็นนี่เป็นที่ผมไงอ๋อคือขับมอเตอร์ไซค์มาเพื่อจะมาโปรโมทช่อง
เอาแต่เมื่อกี้ผมรู้ว่าคุณพูดจริงๆแล้วผมก็จะฝากช่องผมนะครับเมื่อกี้
ผมฝากแล้ว
คนดูน้อยมากเลย
2,000 นะ
2,000 ได้อ่ะตอนนี้กูเข้าใจแล้วมึงถ่าย YouTube กันอยู่ตอนนี้กูสบายใจแล้วนะกูกลับละ
เออ 2,000 นะ
เดี๋ยวกูโอนให้ 2,000
2,000 เนี่ยน้องฝากช่องด้วย
เออฝากช่อง
ไม่ฝากละตอนนี้เขารู้ละ
<laughs>
นะเดี๋ยวกูกลับก่อนเอาขอให้มีความสุขนะสวัสดีแค่นี้แหละ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากพี่ คนนี้ก็เป็นพี่ใจดีคนหนึ่งพี่บอยใครดีวะพี่นุ้ยเลยดีกว่า
สัญญาณดีเหมือนกันนะเนี่ย
แจ๊
พี่นุ้ย
ด
ครับทำอะไรอยู่พี่
เพิ่งไลฟ์สดเสร็จเนี่ย
เหรอ
กินเบียร์ต่อสักกระป๋องนอนแล้ว
เมาไหมนะ
ไม่ค่อยเมาอ่ะมันร้องกินไปร้องเพลงไป
พี่นุ้ยมีสัก2,000ไหมพี่
โอ้ย20,000พี่ก็ให้น้องได้ ที่หมา
พี่สัก2,000ไหมพี่นุ้ย
มึงเอาไปทำอะไร2,000
พี่ผมออกไปจากบ้านเนี่ยครับจักรยานออกไปจากบ้านเนี่ย
ทำอะไรออกจากบ้านไปทำไม
ทะเลาะกับเมีย
เอ้ามาอยู่บ้านพี่นี่มาเนี่ยมากินเบียร์กับพี่นี่ไม่ต้องไปไหนมึงอ่ะ
ไม่พี่ว่าเมื่อกี้ผมขับจักรยานไปพี่นุ้ยผมขับจักรยานออกจากบ้านมาเลยอ่ะไม่ได้เอารถมาด้วย
เดี๋ยวพี่ขับรถไปรับอยู่ไหน
พอดีว่าผมเนี่ยขับจักรยานมาใช่ไหม
ก็จักรยานขึ้นรถเอาผ่านพี่ก็ได้มึงอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพี่ไปรับ
แล้วพี่มีสัก2,000ไหม
มึงนี่มันตลกอยู่ล่ำไปแล้วมึงเนี่ยฮะ
ไม่ ไอ้เหี้ยหลุดขายไป นี่ถ่าย YouTube อยู่พี่นุ้ยเนี่ยผมว่าจะเอาเงินรวบรวมโทรหาพวกเราไปทำบุญ
เนี่ยมึงนี่จริงๆใช่
มึงอะพูดตะกุกตะกักเขาจับได้หมดเลยเว้ย
ไม่ที่แรกเขาก็ไม่ถามกูเลยว่าต่อไปจะขับรถมารับกูอย่างเดียวเลย เวลาโทรไปพี่นุ้ยผมจะโทรคุยเรื่องอื่นก่อนใช่ป่ะคุยเรื่องอื่นเสร็จปุ๊บก็จะบอกว่ามีตังค์สัก1,000ไหม
เดี๋ยวต่อไปพี่ไม่เชื่อเองเลยเนี่ยไอ้ห่า
มีพี่นุ้ยคนเดียวพี่มี2,000โอ้20,000พี่ก็ให้ได้ จบเลยนะพี่นุ้ยนะ2,000นะจะไปทำบุญเดี๋ยวรวมเงินพวกเราไปทำบุญ
ได้
ครับพี่
ค่ะพี่นุ้ยขอบคุณค่ะพี่
จ้าจ้า
ค่
ครับพี่ขอบ
จ้าจ้า
ะ
คุณพี่นุ้ยจ้าพี่จ้าครับพี่ครับครับ
ครับครับครับน้องรัก
มึงแพ้ทางพี่หนุ่ยอ่ะ
คุณแพ้ทางเขาจริง ต้องคนนี้ไอ้แจ็คดีกว่าเฮ้ยเนี่ยเบอร์พี่คอมโทรหาพี่คอมเลย นี่พี่เบิร์ด หาพี่เบิร์ดป่ะ มีพี่เบิร์ดกับพ่อโทรหาพ่อ ไอ้แจ็คนะ
เออ
ว่าไงพี่
แจ็คทำอะไร
เนี่ยหลับอยู่ว่า
กูอยากรู้ว่าไอ้บอนไซญี่ปุ่นนะกับไอ้บอนไซไทยอ่ะบอนไซญี่ปุ่นมันเลี้ยงยากมากเลยเว้ย
ไม่ยากพี่เหมือนกันถ้าแนะนำอ่ะบอนไซญี่ปุ่นอ่ะตอบโจทย์แต่ถ้าถามผมนะคือสุดท้ายแล้วอ่ะไอ้บอนไซเสน่ห์ของมันคือมันตัดกิ่งตัดอะไรมาแล้วมันดูสวยอ่ะ
ฟอร์มมันเยอะกว่าว่างั้นเถอะ
อ่าใช่มันมีลูกเล่น
ไม่ต้องกูจะคุยมันรู้เรื่องไอ้เหี้ยฟอร์มเยอะ
ไม่หมายถึงว่า ไอ้การแบบ
เนี่ยไม่อยากเล่นกับกูแล้วพอกูแวะเล่นหน่อยก็คือจะคุยให้จบแล้วก็นอนไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่ใช่คือผมแนะนำอย่างนี้ตั้งงบเท่าไหร่
ไอ้งบกูอะกูมีอยู่แล้วกูไหวแต่มึงมีสัก5,000ไหม
ไม่ใช่ดิหมายถึงว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆมึงมี5,000ไหม
มี
ปล่อยให้พี่5,000ได้ไหม
ได้ให้ได้พี่ดีกับผมผมก็ให้ดี
5,000นะ
เออระวังขอกลับนะ เอาเลขบัญชีมาเดี๋ยวจัดให้พี่อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน
อยู่บ้านเนี่ยถ่าย YouTube อยู่เนี่ยคือกลัวจะเอาเงินไปทำบุญ
ถ้าทำบุญได้ผมอยากทำพี่ผมชอบทำบุญ
เออนั่นแหละกูจะก็ไล่มาก็มีพ
อ๋อเหรอี่
บอย 2,000 พี่นุ้ย 2,000 เป้ 1,000 เป้อารักษ์แล้วก็มึง 5,000 มึงเป็นเจ้าภาพใหญ่เลย
มันไม่เกินหน้าเกินตาเหรอเดี๋ยวคนเขาด่า
มึงเป็นประธานเลยนะเนี่ย
ประธานที่ไหนแพงจัง
ประธานพร
เอาใหม่ได้ไหมแล้วค่อยตัดทิ้งได้ไหมไอ้ประธานพรอ่ะ
ฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูต่างกูเองกูรู้มันเบาอ่ะ
เอ๊ะอย่างทำบุญนี่เวลาแบบพระท่านให้พรนี่ท่าน
โอนมาก่อนโอนมาก่อนเดี๋ยวเล่น
พระทำไมใส่จีวรส้มอ่ะ
เพราะถ้าใส่สีชมพูเดี๋ยวเขาหาเป็นพิงค์แพนเตอร์
ทำไมพระต้องโกนหัว
เอาไว้เดนล็อกก็มานั่งสระกันอีกสิ
เมื่อไหร่
ฮะ
เมื่อไหร่
อ๋อก็กล่าวว่าจะไปทำบุญไม่บรรลืนครับพรุ่งนี้
เมื่อไหร่จะวางเลยไอ้สัตว์ง่วงมากเลยเนี่ย
นี่ชอบชอบชอบวอรับให้ดีๆชอบไอ้สัส
5,000นี่พอไหม
5,000นี่พอพอสิ
กูเนี่ยพอจะให้มึงไหม
นี่สัตว์ลูกตั้งใจรับเล่นใหญ่ เออมึงนอนเถอะเดี๋ยวส่งเลขบัญชีไปให้นะ
ได้ครับสาธุนะพี่
thank you thank you thank you น้องไม่จะส่งสารมันบอกครับมัน2,000พอแล้วเดี๋ยวมันจะน่าเกลียด
น้องมันขยันทำบุญ
ฮะอ๋อไปแจ็คเป็นประธานคุณแจ็คเป็นประธานนะต่อไปมันมีกันเลย
หรอ
นะครับน้ำอะไรอยู่
ขับรถอยู่คุยได้ว่ายังไงน้องสบายดี
สบายดีนะคิดถึงเลยโทรหานะเป็นไงบ้างเนี่ย
รถสวยนะจีคาร์ดเนี่ย
โหนะผมมันในฝันนะเชื่อไหมผมน้ำตาคอเบ้าเลยตอนที่ผมไปดาวน์รถอ่ะผม
แจ๊สคันนี้ในฝันของทุกคนในสัตว์เฮ้ยมาเล่นกันหน่อยรายการหน่อยสิไม่ได้ใจเฮียเลยนะอยากเจอเฮีย
ได้นะไม่มีปัญหา
เออเฮียงั้นเดี๋ยวกูเช็คคิวไปเดี๋ยวไลน์ไปบอก
น้ามีสัก2,000ไหม
2,000เหรอให้5,000เลยอ่ะ
ได้นะคือตอนนี้ผมมาถ่าย YouTube อยู่ ผมอยากจะเอาเงินไปทำบุญผมก็เลยไล่โทรหาคนที่ผมสนิท
เอาไป 5,000เลย เอาไป5,000เลย
โอ้โหประธานร่วมกับคุณแจ็คแฟนฉัน
เดี๋ยวนะไอ้แจ็คให้เท่าไหร่นะ
5,000
โอ้ยคนละระดับพี่ให้10,000
โอ้โห
อันนี้กลับไปถามแจ็คว่าน้าเขาบัฟเป็นหมื่นแจ็คสู้หรือเปล่า
ผมทายถูกแล้วว่าคนอย่างมันอ่ะออกลูกจนแน่แม่งหลบ นะเดี๋ยวผมส่งเบอร์บัญชีไปในข้อความแล้วกันนะแล้วก็
โอเค ได้
รายการโทรหาผมได้เสมอ
เดี๋ยวโอนให้เลยโอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับนะ ขอบคุณมากนะพลอยมีสัก400,000ไหม
อันนี้ลักษณะไม่ใช่ทำบุญละอันนี้ลักษณะร้อนเงินละ
<laughs> โอเคนะขอบคุณครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าครับผม
ครับ
อ่ะแจ็ค โทรไป
โทรไปบัมหน่อย
บัฟก่อน
ไอ้แจ็คเมื่อกี้กูโทรหานาเน็กใช่ป่ะ
เออ
กูขอก็3,000เขาบอกกูว่าเอาไป5,000เลยทีนี้5,000กูก็เลยโอ้โหแล้วกูบอกว่าเท่าประธานแจ็คเลย5,000ถ้าให้แจ็ค5,000ผมให้10,000เลย
โอ้โห
แล้วเขาโอนให้กู10,000เลยแล้วเขาให้กูมาถามมึงว่ามึงกล้าเปล่าแบบ15,000อย่างเงี้ย
น้ามันชอบไอ้นี่อยู่แล้วอย่าไปบัฟเขาเลยเขารุ่นใหญ่ให้เขาเด่นไปดีกว่า
กลับไปถามแจ็คว่าน้าเขาบัฟเป็นหมื่นแจ็คสู้หรือเปล่า
ผมทายถูกแล้วว่าคนอย่างมันอ่ะออกลูกจนแน่แม่งหลบอ๋อโอเคโอเคสรุปยอมนะ
โอเคพี่ชายเจอกัน
โอเคโอเค
จ้ะ
โทรหาทีเด็ดต้องไว้คนนี้
อ่ะ
ฮัลโหล
ทำอะไรอ่ะ
พี่เหรอ
นี่อยู่โรงลิเกสอนรามเหรอ
พี่กำลังไลฟ์ TikTok อยู่มีอะไรน้อง
เอาพี่เราพรุ่งนี้พี่ไปไหน
พรุ่งนี้ก็อยู่บ้านเหมือนเดิมอ่ะ
พี่มีสัก3,000ไหม
ฮะตอนนี้เลยเหรอ
ตอนนี้เลยพี่3,000
ได้เหรอ ทำอะไรอ่ะ
ทะเลาะกับเมีย
เกิดเรื่องอะไรกัน
ผมขับจักรยานมาจากบ้านเนี่ยผมก็ขับออกมาใช่ไหมแล้วไปได้ยินเสียงน้ำแป๊วไอ้เหี้ยไปเหยียบแมวเหยียบแมวตายแล้วก็นึกว่าไม่มีเจ้าของยามเขาไม่เห็นนะเปล่านกหวีดบอกโอ้ยนี่แมวผมมะเนี่ยอะไรเงี้ยผมบอกขอโทษเขาก็บอกมี3,000ไหมอะไรเงี้ยบอกเอามา 3,000ละกันอันเนี้ยตรงเนี้ยผมก็เดินมาผมจะมาโทรศัพท์ผมก็เดินกลับมาที่เดิมไอ้ตรงที่แมวตายอ่ะมาปุ๊บอ้าวไอ้เหี้ยแมวกลายเป็นแมงมุม
เออ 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 ลุงเมาปะเนี่ย เดี๋ยวดูตั้งสติก่อนคือยังไงเดี๋ยวเราคือเหยียบแมวกลายเป็นแมงมุม
ไม่ใช่เราเดิน3,000อ่ะไปทำบุญเราทำบาปกันมาเยอะแล้วพวกเราอ่ะ
อย่าไปพูดออก YouTube แบบนี้สิไม่เอา
พี่บอล3,000นะเดี๋ยวผมส่งเลขบัญชีไปนะ
ได้เลยได้เลยได้เลย
พี่บอลพี่เหน่งอยู่แถวนั้นป่ะ
อยู่เนี่ยอยู่กำลังโอ้โหได้ที่แล้ว
เดี๋ยวพี่ไปไลฟ์ต่อก็ได้แล้วเดี๋ยวผมโทรศัพท์คุยกับพี่เหน่งก็ได้เดี๋ยวผมทำแบบพี่อ่ะ
ได้ ได้
โอเคพี่
เน่ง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  ย้ายคุยด้วย
พี่แดง
เหรอครับ
กี่ขวดแล้วเนี่ยพี่
ก็หนูไม่ได้ยินเหรอกราฟแล้วอะกราฟ
<laughs> กราฟทำอะไรอยู่อะพี่
กินอยู่เนี่ยไลฟ์สด
มีเรื่องเล่าใหม่ๆไหม
มีก็มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งนะมีลูก3 คนไงนั่งคุยกันเรื่องอนาคตคุยเรื่องว่าจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยใครมีปัญหาอะไรบอกแม่ได้นะลูกสาวคนเล็กบอกกันเลยบอกว่าหนูอ่ะอยากจะบอกกับแม่ตรงๆว่าหนูเป็นเลสเบี้ยนค่ะอันนี้พี่สาวก็เลยบอกว่าหนูก็ไม่ชอบผู้ชายหนูชอบผู้หญิงเหมือนกันแม่ก็เลยโมโหขึ้นมาเลยอะไรเนี่ยในบ้านเราไม่มีใครชอบผู้ชายสักคนเลยเหรอน้องชายอีกคนก็เลยบอกว่าก็หนูไงคะชอบผู้ชายค่ะ
อืม อ๋ออืม
เป็นไงตัวงอไหม
ฮะก็
ไม่ต้องอั้นเลยนะปล่อยออกมาเลย
<laughs> เนี่ยมาได้ตอนไม่ต้องอั้นเลยนะ
แจ๊ส
ครับ
ตอนนี้แจ๊สมีสัก500ป่ะ
ฮะ
แจ๊สมีสัก500ไหมที่ร้อนจริงเพราะว่าเบียร์หมดคลังไปแล้ว
ไม่ใช่ <laughs> ผมอะกำลังจะถ่ายคอนเทนต์ว่าคุยกับคนนั้นคนนี้แล้วผมอาจจะขอเงินแล้วเนี่ยพี่มาขอผมตัดหน้าเลยอ่ะ500อ่ะ
อ๋อเหรอ ได้เปล่า
ไม่พี่ไอเงินที่มีตอนเนี้ยผมมารวมของ
ขอได้เท่าไหร่แล้วขอมาได้เท่าไหร่แล้ว
เท่าไหร่นะ
ประมาณเกือบ20,000
ประมาณเกือบ20,000นะพี่
เกือบ20,000เจียดมาให้พี่สัก500ดิ
ไม่แต่พวกหนูจะเอาไปทำบุญพี่เน่ง
ก็ถือว่าทำบุญให้พี่ไง
ทำไมอ่ะ
คุยธุระกับน้อง
แล้ว500อะไรของมึง
AR 500พี่จะตั้งคณะ
กูได้ยินว่ามึงไปขอเงินเลย500อะไร
จะลองวัดใจมันดู
วัดใจเรื่องอะไร
ดูนี้มันจะให้ไหมเราจะขอ500แกล้งขอไปซื้อเบียร์
มึงแกล้งไหนที่เขาน้องมาขอเงินไปทำบุญอยู่แล้วมึงมาขอเงิน500แล้วถ้ามันให้จริงอ่ะ
ก็เมาจริงอ่ะเอาจริง พี่ยังไม่ได้ให้ด้วยแล้วมึงมาด่ากูด้วย
แล้วมึงไปขอเงินน้องมัน
แล้วได้ยังอ่ะ
ก็รู้ว่ายังไม่ได้ไง
ก็ยังไม่บาปดิแล้วมึงด่ากูทำไมอ่ะ
ก็นั่นไงแล้วไอ้ที่เขาของไปทำบุญแล้วมึงมาขอน้องมันทำ500มึงบ้าปะเนี่ย
ไหนอ่ะไหนในตัวกูมีไหม500อ่ะ
เฮ้ยพี่บอลเอางี้ว่ะพี่โอนให้ผม 2,500 แล้วก็พี่อ่ะให้พี่เหน่งไปเลย500ผมไม่อยากให้แบบมันไม่มีปัญหากัน
นะโอเคถ้างั้นมึงติดกูนะ500มึงได้ยินแล้วนะ
โอเคพี่ขอบคุณมากพี่บอล
ได้เลยครับผม
เดี๋ยวโทรหาพี่ตั๊กต่อพี่ตั๊กโทรกลับมาแล้ว
โอเคโอเคครับโอเค
จ้าพี่จ้าของมาพี่
จ้าโอเคครับสวัสดีครับ
สุดท้ายมิดไนท์วันนี้รักบริบูรณ์
แต่ต้องน่าเสียงซีเรียสเลยนะ
ครับขอโทษครับเพิ่งตื่นครับผมลูกนอนครับ
พี่หลับยังอ่ะ
ตื่นแล้วเนี่ยว่ามาครับผม
พี่เมื่อกี้ผมทะเลาะกับเมียแล้วผมจะเอาโทรศัพท์มันออกมาด้วย
น้องเป็นไงบ้างวะ
เนี่ยพี่ผมปั่นจักรยานออกมา
เอาเหรอ
ใช่พี่
งั้น
พี่
เดี๋ยวกูออกไปรับมึงเลย
ไม่พี่ไม่ผมกะว่าผมออกมาแบบสงบสติอารมณ์แป๊บเดียวไม่ได้ว่าจะไปไหน
ไม่ได้ งั้นเดี๋ยวพี่ออกไปรับมึงแล้วกันไม่เป็นไร
พี่พอมีสัก 3,000 ไหม
มีมากนั้นก็ได้น้องโถ
ผมขอแค่ 3,000 พอผมอ่ะขับจักรยานมาใช่ไหมพี่ผมก็รีบปั่นมาผมโมโหว่าปั่นสักพักเสียงไม่ดังแป้ว
เดี๋ยวกูไปหามึงดีกว่า
ไม่ใช่พี่ไม่เดี๋ยวผมเข้าบ้านแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่เอา
ไม่พี่ฟังไม่
ไอ้เหี้ย
ไม่พี่ฟังผมก่อนผมขับรถทีเนี้ยเสียงมันดังแป้วผมขับรถไปทับแมวพี่ตา แล้วทีเนี้ยแมวตายเป็นแมวยามอ่ะตรงปากซอยบ้านอ่ะมาเรียกเงินผม 3,000 บอกอันเนี้ยแมวเขาเอง
ได้
แมวเขาเองเดี๋ยวพี่ฟังก่อนพอแมว 3,000 ใช่ไหมผมว่าได้พี่ผมให้ได้ทีนั้นผมก็ขับจักรยานจะปั่นกลับบ้านแล้วผมจะดูว่าแมวเป็นไงผมกลับมาดูแมวที่ตายพี่เอาที่มันกลายเป็นแมงมุม
มึงดื่มมาก
ผมไม่ได้กินเบียร์นะพี่แล้วยามเขาก็ตกใจเห็นแบบเฮ้ยไม่จริงแมงมุมแมวกูเป็นแมงมุมแล้วเขาวิ่งหายไปเลย
ไอ้สัตว์น่ากลัวนะถ้าเกิดมึงพูดอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแจ๊คกูว่ามึงต้องไปหาหมอแล้วล่ะไอ้เหี้ย
ไม่ผมถ่าย YouTube อยู่
อ๋อ
ผมจะ
เหี้ยกูก็ใจหายไอ้ห่าคุณนึกว่าท้องจริงๆไอ้เหี้ย
3,000 นะพี่เดี๋ยวผมจะเอาเงินเนี่ยไปทำบุญให้กับแบบหมอนวดขาดรายได้อะไรอย่างเงี้ย
ตลกซะแล้ว
เดี๋ยวส่งบัญชีเข้าไปในข้อความพี่นะทำบุญกันพี่นงพี่นุ้ยพี่บอล
ได้หมดแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่ตาขอโทษที่รบกวนตอนดึกนะพี่
จ้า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 ทั้งผัวทั้งเมียนะโอเคแต่
สรุปว่าเราได้ทั้งหมด
29,000
29,000 29,000ถ้างั้นก็เดี๋ยวเราใส่ของเราไปอีก10,000นะเป็น 39,000
เอางี้ 29,000 ใช่ไหมเราใส่ไปอีก 21,000 เป็น 50,000 พอดี
โอเคขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนถ้าได้ดูคอนเทนต์นี้อยู่นะก็ขอบคุณทุกคนเลยที่โทรหาเนี่ยคือคนสนิททั้งนั้นขอบคุณที่มาร่วมกันทำบุญเราไปทำที่ไหนก็เดี๋ยวไปดูที่เพจ iJazzKhunJang แล้วกันนะ
ไม่เดี๋ยวถ้าเกิดวันที่ไปทำเดี๋ยวพี่แจงจะอัดวิดีโอแล้วก็ให้ทุกคนอนุโมทนาบุญด้วย
สนิทกันก็อยากให้ทำบุญร่วมกัน
ใช
นะแล้วเราก็จะเอาเงินส่วนหนึ่งต้องไปบริจาคให้กับแมวด้วย
่ วันนี้ขอบคุณ FINN MOBILE ด้วย
ครับผม
โทรแบบไม่ยั้งเลยทีเดียวโทรจนแบตหมดแล้วแบตหมดอีก unlimit จริงๆทั้งอินเทอร์เน็ตทั้งค่าโทร
ครับผม ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับกับ iJazzKhunJang นะครับผมพบกันใหม่นะคนอาจจะคิดถึงหงนะ EP นี้อยากให้มีหงแต่เดี๋ยวเรามีแน่ของหงและแบบหนักๆเลยเดี๋ยวรอดู
มีคนถามเยอะว่าเฮ้ยพี่จะติดตามพี่หงได้ทางไหนเขามี IG แล้ว IG เขาชื่อหงอ่างทอง Facebook ชื่ออะไรนะ
เสือหงหัว
หัวไผ่
เป็นเด็กหัว ก็นี่ครับตามนี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ครับกับไอ้แจ๊สคุณแจ
ไอ้แจ๊สคุณแจ
ง
ง
ไปหิวเบียร์มาก เป็ด
ทำบุญให้แมงมุมด้วยไหม
ฮะ แมงมุมเหี้ยอะไรคนบ้าไม่มี
เจ้าข้าเอ๋ยเห็นน้ำตาฉันไหม เจ้าข้าเอ๋ยหมดแรงจะขวนขวาย